ด็กรถเด็กรถเรามาลองเข้าเขา ใกล้จะเสร็จแล้ว เงินมาเป็นเด็กรถนะฮะ หาเงินมาเป็นเด็กรถด้วย หาเงิน พี่ถังก็มาพี่ถังมาลองเข้ากับเขาด้วยนะคะ วันนี้เรามาลองข้าวเขา อันนี้เอาพี่ถังมาด้วยนะคะ จ๊ะ นี่นะคะ เรามาลองข้าว เอาคันเล็กมาเสริมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขายข้าวกับพี่ถังค่ะแม่รออยู่นู่นนะคะ เนาะ วันนี้เราออกงานกัน แล้วใช่ไหม คนไม่พอขับเราก็ต้องขับคันเล็กนะคะเราต้องขับคันเล็กค่ะกำลังปั่นนะ ข้าวกำลังปั่นนะคะ นี่ทุกคนข้าวกำลังปั่น เราต้องไปกับพี่ถังนะคะพี่ถังไม่เอาลูกไม่เล่นขวดน้ำชอบจังอะเล่นขวดน้ำอะ นี่นะคะอย่าให้พี่ถังขับรถพี่ถังไปขายข้าวเลยค่ะ ข้าวไปขายแล้ว ก็ให้ลุงขับอีกคันนึงนะคะแฟนขับอีแตน ออก ขับทุกคันเลย เราจะขับคันเล็กกันนะคะ ส่วนแคทจะขับกับพี่ถัง แม่นั่งไปด้วยกับพ่อแล้วให้แม่นั่งรออยู่ที่ถังนะคะ โอเค ก็จะเต็มแล้ว เราก็จะเตรียมไป กันนะคะนี่เราบรรยากาศ เกี่ยวข้าวนะคะ เกี่ยวข้าวเขานะคะมาลองข้าวเฉยๆนะคะ นี่นะคะ ผู้ติดตามค่ะวันนี้มีผู้ติดตามนั่งไปขายข้าวด้วยนะคะ นอนเลยเหรอลูกจ้านอนเลยละเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวสตาร์ทรถแป๊บ แต่จะไปแล้วลูกไกลแล้วนะครับนอนรอละนอนรอ พี่หาเงิน พี่หาเงินเต๋ ใช่ เฮ้ยไอ้ชายน้อย ชายน้อย ชายน้อย ชายน้อยเราไปไหนกันครับ เราไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวไง แม่แวะซื้อก๋วยเตี๋ยวตาใช่ปะ เรา ขี่รถ ไปไหนมาครับ พี่ไปไหนมา พี่ไปเที่ยวมาครับ พี่ไปหลายที่เลยครับ ปิ้ง ผมไปไหนมาผมไปเที่ยวไหนมาลูกผู้ชาย เฮ้ย เฮ้ยไอ้หนู หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อยไปไหนมา มันเคี้ยวพี่จังเลยเดี๋ยวนะ ดูทำดูทำดูทำ อันนี้พี่ขาวเป็นคนชนแตกนะฮะเอาหัวชนปัง หัวพี่ขาวไม่แตก อันนี้กันสาดแตกไปเลยใช่ไหม เนี่ย แหว่งเลยเนี่ยพี่ขาวมันชนนะเนี่ยหัวที่หัวไม่แตกเนี่ย ได้ป่ะพี่ถังเอ้ยใช่ ใช่ ใช่ครับดูคุณชาย พี่ชาย <laughs> คนตกใจคนตกใจ เราไป เบิกตังค์ให้เจ้าของตั้งข้าวกันแต่ละคนนะคะเราไป จ่ายตังค์เข้ามา แม่จะกินก๋วยเตี๋ยวเลยแวะซื้อก๋วยเตี๋ยว นะฮะนะฮะนะฮะเอาดูพี่ถังอ่ะพี่ชาย แม่มาแล้วมั้งนะเสร็จแล้วไม่ไหวจ้ะแม่ แม่ดูพี่ดิ แม่ดูพี่ทำเนี่ย
เดี๋ยวปิดงับ
<laughs> งับหัวกัน งับหัวกันได้ก๋วยเตี๋ยวอะไรมาแม่เส้นเล็ก
งับงับงับ เป็นเล็กหมูน้ำตก
ไป
ไปได้
จ่ายตังค์เขาก่อน พี่ทางนู่นแม่ไปนั่งจ้อนู่นแล้ว แม่ดูพี่ไปนั่งนู่น
นะ
ไปนั่งจ้อ
นั่งเขานั่นน่ะ
พี่ชาย
ไม่เย็นนะ
แม่ไปทางนี้เหรอ
เออไว้นี่
เราจะไป จ่ายตังค์เขา พี่ถังเงินครับ พี่ถังเงินครับ พี่ถังเงินมาตามเอาตังค์ไปจ่ายเขาครับ ค่าลองข้าวค่าลองกระโปดครับ พี่ถังก็มาด้วยครับผม นะคะ เราก็จะมากันอย่างนี้นะคะเราไปเบิกตังค์ให้เขามา แล้วเราก็จะไปไล่ให้เจ้าของนะคะ ดูพี่ถังนี่ไอพี่ถังเงินครับ พี่ถังเงินชอบเที่ยวครับผม เรามากับ ลูกชายถังนะคะลูกชายถัง ลูกชายถังลูกชายถังเขาก็มานะคะ อาจจะมาเป็นเพื่อนขายข้าวค่ะ ใช่ไหมลูก ไอ้ ทำไมล่ะฮะ ขอแค่มีแอร์เย็นๆใช่ไหมครับ ผมก็มาได้แล้วขอแค่มีแอร์เย็นๆนะครับ เราก็จะมาขับ รถเล็กนะคะ แล้วก็จะขับคันเล็กนะคะ ตรงนี้มันก็จะชุกๆหน่อยนะคะเพราะว่า รถเข้าไปหนองบัวกันหลายคันนะคะ รถเกี่ยวก็เลย เหลือกันไม่กี่คันนะคะโซนแถวนี้ แก้วที่ก็เลยต้องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกันหน่อยนะคะ พี่ถังเงินครับ พี่ถังเงิน พี่ถังเงินไปขายข้าวพี่ถังเงิน มาลองข้าวครับ พี่ถังเงินก็มานะครับ พี่ชายพี่ชายก็มาเป็นเพื่อนนะคะ แคทจะมีพี่ถังเงินมาเป็นเพื่อน ส่วนแม่ก็จะอยู่ที่ ท่ารอนะคะ พี่ถังเงินครับ หัวจะคันอะไรก็ไม่รู้ มาแล้วเรานั่งกลับบ้านจ้าใช่ไหม เสร็จแล้วเราลองเสร็จแล้วเอาแม่กลับมาด้วยนะจ๊ะ <laughs> นั่งกันมา3 คนเลยจ้าดูพี่ดิแม่ดูพี่ดิมันเก่งเนาะ ดูดิ หมานั่งเบาะกลาง เงินทำไมหนูเก่งจังเลยอ่ะ เบาะมันเป็นหัวเดี่ยวมันนั่งได้แค่3 คนกับคนตัวน้อยๆ <laughs> นี่ถังมันก็เก่งนะเนี่ยเดี๋ยวนั่งเป็นคนเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับใช่ไหม ดูดินะนั่งกันตั้ง3 คน 3 คน เรามา3 คน แม่ดูพี่นั่งตี <laughs> นั่งเป็นด้วย เราไปไหนมาเนี่ย <laughs> ไปหากินมาครับใช่ปะ ผมไปหาเงินมาครับโอ้ช่วยทำมาหากินได้นะเนี่ยพี่อ่ะ เกิดมาไม่เสียข้าว อาหารฟรีนะครับ ช่วยหากินได้นะครับไปช่วยลองข้าวมาไปเป็นเพื่อนลองข้าว เก่งนะพี่ถังเนี่ย ช่วยทำมาหากินครับ กินข้าวกินอาหารกินนมอัดเม็ด ใช่ไหม กินได้ก็ต้องทำงานได้ใช่ไหมพี่ พี่ทำงานนะคะพี่เขาก็ต้องนั่งไปทำงาน ไปทำมาหากินไปหาตังค์นะครับหาตังค์กินนมอัดเม็ดใช่ไหม นั่งกลับกันมา3 คน 3 คนหรือเปล่า2 คนกับหมา1 ตัว แหมนั่งป้อเลยอ่ะ นั่งอย่างก็คนเลยเนาะ แม่แล้วดูนั่งได้ด้วยนะ แม่ดูดิ แม่ดูพี่ดิ นั่งใจ รู้แล้วไม่มีอ่ะอ๋อ พอนั่งเขาได้นะฮะ เขากินได้เขากินได้เขาก็ต้องหาเงินได้นะคะ มาช่วยกันทำมาหากินลูก ใช่ปะ <laughs> มันมีใครเขาเอาหมามาขายข้าวด้วยอะ <laughs> มีพี่ถังคนเดียวครับ พี่ถังมาขายข้าวได้ครับ ดูสิเนี่ย ผมมาขายข้าวนะครับ มีใครเอาหมามาขายข้าวไหมเล่า ไม่มีค่ะ <laughs> นั่งอย่างกับคนเลย ผมมาขายข้าวได้ครับผมมาลองข้าว ผมมาเป็นเพื่อนลองข้าวครับ แล้วดูนั่งดิ แม่ แม่ดูสินั่งจี้ แล้วนั่งเฉยด้วยนะ โอ้โห ดูนั่นเขาดูเขานั่งอ่ะ โอ้โห ดูนะคะ ดูเขานั่งนะ ดูพี่ถังเงินนั่งนะคะ เรากำลังกลับ แล้วก็รู้ด้วยนะ รู้ซะด้วยที่นั่งอ่ะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าแม่ไม่มานะพี่ถังเขานอนแหละ นี่แม่มานั่ง แบ่งกันนั่งคนละหน่อย แล้วไปนั่งเบียดแม่ด้วยนะน่ะไปนั่งเบียดแม่ด้วยนะ น่ารักตูดไปโกงให้แม่แล้ว เอาตูดให้แม่แล้วน่ะ ไปเปิดเพลงดีกว่า เรามาซื้อน้ำมันต่อ ไอ้ตัวนั้นมาด้วย ให้มาดูงาน เอาไว้ให้ขับมาซื้อเองบ้างเนี่ยแล้วดูมันมาหลับจ้า มาหลับจ้า คุณน้องชายนะคะ คุณน้องชาย เนี่ย กะให้มาเนี่ย เพื่อจะวันหลังจะได้ขับมาซื้อน้ำมันบ้างเนี่ย มาซื้อน้ำมันกันนะคะ เราเพิ่งไปลองข้าวมากับพี่ถังกับแม่ คุณป่าให้มาซื้อน้ำมันจ้า แล้วคุณชายเขาเพิ่งกลับจากโรงเรียน จะให้มาซื้อคนเดียวก็ไม่มา เนี่ย ไอเราก็จะตัดต่อคลิปงานนะคะ และไอ้คุณน้องชายมันก็มาแล้วมันก็มาหลับจ้า มันมาหลับจ้าบอกมันพักสายตาจ้า มันมาพักสายตา ไอเราก็จะให้มันขับรถซื้อน้ำมันบ้าง ไม่จ้า มาเฉยๆ มันมาหลับเอง ไม่ได้มาช่วยอะไรได้เลย มาหลับเฉยๆจ้า เรากำลังกลับบ้าน เราไปลองข้าวมาแล้วก็มาซื้อน้ำมันต่อจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่ฟ้าวเขามาหลับ มาหลับแท้ๆ เราก็เลยเอาน้ำวางใส่ไปอย่างนั้นเลยจ้ะ เอามันมาหลับจ้ะ กะจะให้ มาขับซื้อน้ำมันบ้าง ให้เราจะได้พักบ้าง ไม่จ้ะ ไม่มาจ้าต้องมาด้วยกัน มาด้วยกันแล้วดูมันหลับ หลับก็ต้อง เอาน้ำวางอย่างนั้นยังไม่รู้เรื่องเลย เราก็เอาน้ำวางอย่างนั้นเลยจ้า เอามาซื้อน้ำมันนะคะ พี่ถังไม่มาแล้วพี่ถังอยู่ห้องไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เรามาซื้อน้ำมัน ชีวิตเราก็จะวนๆอย่างนี้นะคะ รถต้องใช้น้ำมันนะคะ ถึงบ้านแล้ว เอาน้ำมันลงด้วยนะคะ น้ำออกไปแก่เออ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน อยากให้คุณน้องชายเอาน้ำมันลง เอาน้ำมันลงด้วยจ้า พนักงานเติมน้ำมัน พนักงานเอาน้ำมันลงนะ ติ๊งติ๊งติ๊ง พนักงาน น้ำมันลง อุปกรณ์อะไรไม่รู้เยอะแยะ ถอย ไม่ถอย <laughs> คู่กัดคู่กัดคู่กัดกัน กิ้งกิ้งหัวชนแม่งเลยหัวชนมันเลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดเช็ดแม่แกะ แกงข้าวโพดแกะ ข้าวโพด แกงข้าวโพด ข้าวโพดนี่ข้าวโพดนะคะ ไปนะคะ ทำงานมาเหนื่อยนะคะเปิด แอร์ให้นอน <laughs> นอนหลับเลยแต่ลูกเพลียเหรอลูกทำงานมาเหนื่อยเหรอ เขานอน ห้องแอร์รอนะคะอันนี้เขาไม่ไปด้วยดูแผล